ก็จุดพักรถแจงหนึ่งจานสองกิโล อีกประมาณห้ากิโลก็ฮอดนะครับพี่น้อง ครับจำบ่ผิดเด้อบ้านท่าแฮไปนี่ บ้านแฮบ่ บ่บ้านหนองจิก บ้านหนองจิก โอนแล้วค่ะแม่แปดจุดหนึ่งศูนย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ข้าวฟ่างนะคะ ค่าอาหารกะหลงเด้อเดี๋ยวกลับไปโน่นที่ได้ซื้อไปฝากไปไว้ให้เขา เอองวดหน้าได้หลายกว่าเก่าค่ะ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นไลฟ์ใช่ไม่ได้ขึ้นเลยค่ะไม่ได้ขึ้นสองมือค่ะพี่ข้าวฟ่าง เพราะว่าไปหาพ่อใหญ่แล้วก็มันมันอยู่ในอิหยังเกาะห้องพักอยู่โรงแรมมันนั่นเสียงดังบ่ได้ค่ะ เสียงดังบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไลฟ์นะครับคุยธุระกับพ่อใหญ่นิดหน่อยค่ะเมื่อวาน บ่ได้ก็เลยได้ เดินทางด่วนอีก ก็เลยเอ้ามื้อเช้านี้ก็เลยขึ้นเพราะว่าแต่ต่างขับรถก็เลยได้ขึ้นค่ะ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นค่ะ รถทางนี้เรียนย้อนสอนดีๆเดะ โอ้ยเจ็บคอ พักผ่อนบ่พอ อืม อืมส่ง เดินทางปลอดภัยจ้าขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณข้าวฟ่างนะคะ เดี๋ยวก็สิฮอดโรงพยาบาลแล้วค่ะเดี๋ยวฮอดโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้ฮอดท่าแฮแล้วนี่ ถึงบ้านท่าแฮแล้ว ฮอดไฟแดงนี่ก็ตรงไปก็เป็นโรงพยาบาลนะคะ จอดด้านหลังคือเก่าเลย หลังอู้แล้วแล้วย่างเข้าไป ย่างเข้าไปตึก มื้อนี้แม่กบก็จะได้มานอนโรงพยาบาลนะคะนอนเฝ้าอีตายามมื้อคืน แต่ตันมื้ออื่นอีกแล้วก็ยี่สิบเอ็ดจั่งซี้ แต่ว่าต้องคุยกันก่อน ว่าไผสิมาเฝ้าให้ยี่สิบเอ็ดฮอดยี่สิบห้า โอ้ ตรงไปตรงไปอย่างเดียว หนึ่งไฟแดง หนึ่งใบ โทรมาแล้ว โทรมาแล้ว มีกบสิแล่นนั่นฟ้าวแล่นขึ้นไปหาอีตาก่อน แต่แต่ตันสูงอั่น ทางขึ้นนะครับพี่น้องขาให้ส่งอันตึกอันนั้นก่อน ก็สิเป็นสิฟ้าวแล่นขึ้นไปก่อนนะครับพี่น้องอ้ายเดี๋ยวพ้อกันไลฟ์หน้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะแม่กบสิฟ้าวแล่นขึ้นตึกเด้อพี่น้องเด้อ การนี้พ่อใหญ่ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ